คุณคือไอคอนของผม
แล้วครับ
เรื่องมองอะไรพวกนี้เป็นผักปลา
ไม่ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมก็ เรียกว่าเราก็โหใกล้เกิน <laughs> ตาดูพิรุธ ผมให้โอกาสทุกคนครับ
นี่เฮ้ยเปิดกว้างไว้ก่อน
ผมให้โอกาสทุกคน
มันจะเป็นไปได้เหรอวะเฟยคนที่แบบสมมติในปี 2025 ผู้ชายที่เรานึกออกนะสมมติ1 ใน 10ที่แบบเท่ที่สุด ดูแบบน่าสน
ทำไมถึงยังไม่มีใคร
ทำไมอ่ะ
ที่มันเป็นที่จริงมันเป็นช่วงตักตวง
ใช่แต่หมายถึงว่าอันตรายนะช่วงเนี้ย
ไม่แต่ว่าน้องชายคนนี้เขาไม่ได้เป็นช่วย
อ่ะถูก
เขาไม่ได้อะไรก็ได้เขาไม่ได้จุ่มเนื้อย่างดีกว่าเนื้อแยกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่อย่างนั้น
ต้อง ไม่ เนื้อปงเนื้อเปื่อยบางทีไม่
ไม่เอา
ผมชิ้นเนื้อสด ถามคนนี้บ้าง
เฮ้ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เพราะคนนี้เขาก็อยู่คลองโสดมานาน
อันนี้ก็มีประเด็นคนนี้ก็มีประเด็น คือถ้าเมื่อกี้
ไม่นาน
มันคนละเหมือนคนละโลกกันเลยเพราะปั้นจันเนี่ยมีความแบบเหมือนจะเป็นคนเกเรนิดๆครับแต่พอมีความรักจริงๆเขาก็จะโฟกัสแต่เมื่อไม่มีเนี่ย
เออ เออ เออ
เมื่อไม่มีอะไรอีกแล้ว นี่ไงนี่ไง
ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
เฮ้ยแต่ผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตก
พี่ตายแล้ว
รับไม่ไหว รับเรื่องไม่ไหวไปดีกว่า
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังกล้องจับไม่ได้เลย
ผมนะจะแนะนำผู้ชายเจ้าชู้เลยนะผมพูดตรงๆนะ
ครับครับ
วันหนึ่งที่คุณเจ้าชู้ผลคุณจะต้องยอมรับผลของการกระทำให้ได้เสมอ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะสุดท้ายวันที่คุณจะหาผู้หญิงดีๆสักคนน่ะมันจะตามมาด้วยคำว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแบบ
เคยเจ้าชู้
มันจะยากกว่าเบอร์ปกติเหรอพี่ว่าน
อ่าเคย
ไอ้นี่มัน
ประวัติไม่ดี
มีประวัติไม่ดี
ประวัติไม่ดี
อืม
กว่าจะล้างได้ต้องใช้เวลา
ถูกต้อง
กูคิดว่ากูจะต้องสัก50อ่ะ
อาจารย์นีโน่เคยบอกเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่า
บอกว่าไอ้ว่านมึงต้องลองเลือกชีวิตดูนะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาเป็นแบบเพย์บอยจะมาเป็นคนที่แบบคุยกับคนไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
คนดีๆวันหนึ่งถ้ามึงจะโฟกัสใคร เขาจะกลัวเรา
ใช่ใช่
ถูกต้องเขาจะกลัวเราแต่ข้อดีก็คือมึงจะได้คนไม่ดีทุกวันครับ ลองเลือกดูว่าชอบเส้นทางแบบไหน
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ